สิ้นปีปีใหม่ทั้งทีครับผมอาหารของเล็กของเราจะธรรมดาไม่ได้ EP นี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเชียงรายไปสัมผัสอากาศหนาวๆ
If you want some loving, just let me know.
โอ้ปากโคตรกว้าง หอมโคตรได้มากินข้าวซอยนะฮะที่เชียงราย
ป้อนน้องดิ ป้อนแม่ก่อนป้อนแม่ก่อน ป้อนน้องก่อน
<laughs>
1 2